สวัสดีครับเฮียหมาพาล้มโต๊ะวันนี้มีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2565เฮียคัดดีๆคัดเน้นๆมาฝาก 4 คู่เช่นเคยนะครับวันนี้ขอเลือกไปที่พรีเมียร์ลีกล้วนๆเลยแล้วกันนะครับทั้ง 4 คู่มีคู่ไหนกันบ้างมีคู่ไหนน่าสนใจน่าติดตามกันบ้างไปดูกันเลยนะครับผมคู่แรกครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ตอน 6:30 นนะครับคู่ที่ 2 บอร์นมัธพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์คู่ที่ 3 ไบรตันกับพบกับเชลซีนะครับผม 2 คู่นี้เตะตอน 3 ทุ่มตรงนะครับและคู่ดึกครับลิเวอร์พูลพบกับลีดส์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ตอน 1:45 นะครับ4 คู่เน้นๆนะครับเดี๋ยวเราไปจำแนกแจกแจงกันเลยแล้วกันครับ4คู่นี้ไปดูที่คู่แรกกันเลยครับคู่แรกคู่ของเลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ 6:30 นนะครับผม ไปดูตัวผู้เล่นทั้ง 2 ทีมกันสักเล็กน้อยแล้วกันครับว่ามีความพร้อมกันมากขนาดไหนนะครับไปดู line up ของทางฝั่งเลสเตอร์ก่อนครับเลสเตอร์ใช้ 4-1-4-1 นะครับผู้รักษาประตูยังใช้แดนนี่วอร์ดอยู่นะครับขยับมาที่กองหลังทั้ง 4 คนนั้นแบ็คขวาใช้ ทิโมธีคลัสแต็กครับในขณะที่เซนเตอร์ 2 คนดานิเอลอามาเตยืนกับวูดฟาเอสแบ็คซ้ายยังใช้เจมส์จัสตินอยู่นะครับ ไปดูที่มิดฟิลด์ตัวรับครับมิดฟิลด์ตัวรับใช้บูวากาลีซูมาเล่นะครับผมในขณะที่เกมลุกมิดฟิลด์ทั้ง 4 คนนั้นทางด้านฝั่งขวาเป็นเจมส์แมดดิสันนะครับในขณะที่ ตัวคุมจังหวะเกมนะครับคู่กลางเป็นยูรี่เตเลมองนะครับยืนกับดูสเบลลี่ฮอลในขณะที่ปีกซ้ายเป็นฮาวิบาร์นส์นะครับ หน้าเป้าครับไม่ใช่ใครอื่นใครไกลครับเจมี่วาร์ดี้นะครับผมตัวหลักของทีมนั่นเองครับไปดูฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ full team เลยทีเดียวนะครับผมผู้รักษาประตูยังใช้เอเดซอนอยู่นะครับผมในขณะที่กองหลัง 4 คนนั้น จอห์นสโตนนะครับผมเล่นกับลูเบนดีอาสในขณะที่อีก 2 คนนั้นเป็นเอมริกลาป็อกยืนกับ โจคัวซิวาฟาเลียนะครับ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างครับมิดฟิลด์ยังใช้อีไคคูโดกันนะครับยืนกับโรดิโกเอนองเดสนะครับ เกมลุกทางด้านมิดฟิลด์ทั้ง 3 คนนะครับยังมีครบเลยครับแจ็คกีลิชนะครับผมเควินดูบรอยรวมทั้งฟิลโฟเดนในขณะที่หน้าเป้าก็ยังเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ 4-2-3-1 ของแมนซิตี้ครับ full team เลยทีเดียวนะครับ ไปดูฟอร์มหลังๆทั้ง 2 ทีมสักเล็กน้อยแล้วกันครับว่าฟอร์มหลังๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเลสเตอร์เจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่ 17 ของตารางนะครับเล่นไป 12 เกมมีเพียงแค่ 11 คะแนนนะครับผมก็ถือว่ายังลุ่มๆดอนๆอยู่ท้ายๆตารางนะแต่ก็ดูว่าจะฟื้นกลับมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนครับเลสเตอร์ปัจจุบันเนี่ย6เกมหลังสุดเนี่ยเขาเล่นมาเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะก็ดูฟื้นขึ้นมาเล็กน้อยครับดูดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับใน 2 เกมล่าสุดก็ชนะมานะก็ถือว่าฟื้นขึ้นมานะครับทีมลูกทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับแต่ว่าไปดูกับผลงานของแมนซิตี้ครับ แมนซิตี้เขายังคงเส้นคงวาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแมนซิตี้เนี่ย 6 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับในอันดับตารางลีกเนี่ยเขาอยู่อันดับรองจากฝูงนะอยู่ที่อันดับ 2 นะครับ เล่นไป 11 เกมก็มีถึง 26 คะแนนนะก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยครับถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับฟอร์มของแมนซิตี้นะครับของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะ ไปดูสถิติการพบกันนะครับของทั้ง 2 ทีมนะใน 6 เกมหลังสุดนะครับ6 เกมหลังสุดเนี่ยเลสเตอร์ชนะได้ 2 เกมนะครับแล้วก็เป็นทีของแมนซิตี้บ้างครับแมนซิตี้ชนะได้ 4 เกมนะครับก็ถือว่าแมนซิตี้ก็ดูดีดูขี่กว่านะครับในขณะที่ฟอร์มหลังๆครับก็เหมือนที่ทราบไปนะครับ แมนซิตี้นั้นสุดยอดอยู่แล้วนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเป็นดาวซัลโวของทีมครับถ้าฮาแลนด์ลงเนี่ยอันตรายสุดๆแน่นอนครับของทางฝั่งแมนซิตี้นะเพราะฮาแลนด์ของเขาคนเดียวเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเล่นไป 11 เกมยิงไปถึง 17 ประตูนะโอ้โหค่าเฉลี่ยเขานี่สุดยอดมากเลยนะครับไปดูแฮนดิแคปกันดีกว่าครับไปดูแฮนดิแคปคู่นี้กันดีกว่าครับแฮนดิแคปเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะบุกมาต่อลูกครึ่งนะครับหรืออาจจะไปถึงลูกครึ่งควบ2เลยนะอยู่ที่ราคาที่เพื่อนๆเปิดเจอนะปัจจุบันนะครับว่าเจอไงแต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นลูกครึ่งควบ2ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแต่เฮียก็ขอมองแบบนี้ครับเป็นอื่นเป็นไกลจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้แล้วครับชั่วโมงนี้เกมรุกยิงกระจายมากเลยครับแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นั้นเขาค่อนข้าง top form นะครับผมว่า ฮาแลนด์เนี่ยมีสกอร์แน่นอนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เลสเตอร์จะต้านทานได้ไม่ไหวจริงๆครับเลสเตอร์ฟื้นขึ้นมาแล้วก็จริงครับแต่ว่าโดยสภาพทีมเนี่ยโดยสภาพฟอร์มการเล่นเนี่ยยังต้องปรับจูนนะโรเจอร์ยังค่อนข้างค่อยๆเซตค่อยๆทำมานะคิดว่าโดยความที่แผนการเล่นและค่อนข้างปรับจูนของทีมเลสเตอร์เนี่ย ยังไม่เข้าที่เข้าทางสักทีเดียวนะครับดีขึ้นครับแต่ยังไม่เข้าที่เข้าทางสักทีเดียวในขณะที่ลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับถือว่าพร้อมเลยทีเดียวนะครับถือว่าไม่มีอะไรที่จะไปติเลยนะครับสำหรับรูปเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ในเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันดับ 2 บุกมาต่ออันดับ 17 ถึงลูกครึ่ง ควบ2นะครับก็ยังมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะได้แน่นอนแล้วก็สามารถชนะเกินแฮนดิแคปได้แน่นอนนะครับคู่แรกครับในช่วงเย็นนะครับผม 6:30 เฮียขอฝากไว้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนครับบุกมาถล่มชนะเลสเตอร์ได้แน่นอนครับ ไปดูคู่ที่ 2 กันบ้างครับคู่ที่ 2 ครับว่ากันด้วยคู่ของบอร์นมัธนะครับพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้ตอน 3 ทุ่มตรงนะครับผมบอร์นมัธทีมอันดับ 14 นะพบกับสเปอร์ทีมอันดับ 3 นะครับ ไปดูตัวผู้เล่นไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมสักเล็กน้อยแล้วกันครับว่าพร้อมกันมากน้อยขนาดไหนครับไปดูตัวผู้เล่นของบอร์นมัธครับ 3-4-2-1 ของบอร์นมัธครับผู้รักษาประตูใช้มาร์คเทรเวอร์นะครับผมในขณะที่กองหลัง 3 คนนั้นอดัมสมิธเล่นกับคริสเมฟเคมนะครับแล้วก็อีกคนเป็นมาร์คอสเซเนซี่ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างครับเป็นริมเส้นทางขวาเป็นทางด้านของมาคัสทาวเนีย มิดฟิลด์ตัวคุมเกมทั้ง2คนเป็นลูอิสคุกนะครับยืมกับเชฟเฟอร์สันเลอร์มาในขณะที่ทางด้านซ้ายเป็นไลอันเฟเดลิกส์ เกมรุก3คนนะครับมิดฟิลด์2คนนะครับใช้ ฟิลิปบิลลิงนะครับยืนกับไลอันคริสตี้ในขณะที่มาหน้าเป้านะครับเป็นคีเฟอร์มัวนะครับผมก็ถือว่า full team ทีเดียวนะครับผม ไปดูสเปอร์กันบ้างครับไปดูสเปอร์กันบ้างครับฟอร์มก็ เจียจีวันดีคืนก็ไม่เชิงทีเดียวนะครับผมฟอร์มก็จะดีจะแย่ก็อยู่กลางๆอยู่นะในขณะของสเปอร์นะครับผมไปดู line up ของสเปอร์ครับ 3-4-3 ของสเปอร์นะครับผู้รักษาประตูยังใช้ฮูโกโยริสนะครับกัปตันทีมนะในขณะที่กองหลังทั้ง 3 คนนั้นเป็นทางด้านของคริสเตียนโรเมโรนะครับยืนกับเอริกไดเออร์และก็เป็นเคมองลองเช่ ขยับขึ้นมาที่มิดฟิลด์ครับริมเส้นฝั่งขวาใช้แม็กโดเฮอร์ตี้นะครับผมมิดฟิลด์คู่กลางใช้ทางด้านโรดิโกเบนเทนกูยืนกับบีแอร์อิมายฮอยเบิร์กนะครับในขณะที่ทางด้านซ้ายใช้ไลอันเซซิยง กองหน้าเกมรุก 3 คนเลยครับผมน่าสนใจมากๆตอนนี้ปรับมาใช้หน้า 3 เลยนะซงฮึงมินนะครับก็ยังอยู่แฮร์รี่เคนรวมทั้งไบอันกิลก็ยังอยู่เกมรุกทั้ง 3 คนเลยทีเดียวนะครับ ไปดูฟอร์มหลังของทั้ง 2 ทีมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับบอร์นมัธนะครับ6เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับก็ <coughs> เหนียวแน่นประมาณนึงนะในขณะที่สเปอร์เนี่ย6เกมหลังสุดเนี่ยเขาชนะ 3 นะครับผม เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับผมสเปอร์ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับสเปอร์นี่ก็ค่อนข้างที่จะกลางๆนะกลางๆนะเป็นชนะ 3 นะครับผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับขออภัยครับฟอร์ม 6 เกมหลังสุดของลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับก่อนหน้านี้ดีนะแต่ว่าไป 3 เกมหลังสุดเนี่ยตีทุกรายการเนี่ยเขาไม่ชนะนะเขาแพ้ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะครับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ คู่นี้เจอกันมานะครับใน 6 เกมหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านของสเปอร์ทำได้ดีกว่านะครับบอร์นมัธชนะได้เพียง 1 เกมนะครับแล้วก็เสมอกัน 1 เกมในขณะที่สเปอร์เนี่ยชนะได้ 4 เกมนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ สถิติเนี่ยเทไปทางสเปอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะ <coughs> สเปอร์นะครับล่าสุดนี้อยู่อันดับ 3 ตารางนะครับเล่นไป 12 เกมเก็บได้ 23 คะแนนนะครับผมในขณะที่บอร์นมัธเนี่ยอยู่อันดับ 14 นะครับเล่นไปทั้งหมด 12 เกมเนี่ยเก็บได้ไป 13 คะแนนนะครับ ไปดูแฮนดิแคปกันเล็กน้อยแล้วกันนะครับแฮนดิแคปคู่ระหว่างบอร์นมัธกับสเปอร์นะครับคู่นี้สเปอร์นะครับทีมเยือนบุกมาต่อทางด้านของครึ่งควบลูกนะครับผม น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับครึ่งควบลูกของสเปอร์นะครับแต่เฮียก็ต้องมองว่าชั่วโมงนี้สเปอร์อาจจะลุ่มๆดอนๆก็จริงแต่ว่าบอร์นมัธนั้นลุ่มๆดอนๆกว่านะครับบอร์นมัธฟอร์มการเล่นนี้ความคงเส้นคงวานี้น้อยกว่าสเปอร์นะสู้สเปอร์ไม่ได้ครับแล้วสเปอร์เนี่ย ด้วยความที่ฟอร์มหลังๆของเขาเนี่ยเขาเจอเกมเขาเจอทีมใหญ่นั้นก็เจอแมนยูก็สู้แมนยูไม่ได้เจอนิวคาสเซิลก็นิวคาสเซิลเขาก็แรงขึ้นมาด้วยนะครับผมสเปอร์ก็ไม่อาจต้านทานนิวคาสเซิลได้แต่เกมนี้สเปอร์มาไปพบกับทีมเล็กกว่าครับไปพบกับบอร์นมัธไปเจอกับทีมที่ฟอร์มการเล่นที่มันด้อยกว่ากับราคาแค่เพียงครึ่งควบลูกนะครับสเปอร์1ลูกก็เกินแฮนดิแคปแล้วนะครับก็กินหูแล้วนะครับฝากไว้ที่สเปอร์ได้เลยนะครับครึ่งควบลูกนะครับสำหรับสเปอร์ลูกหนึ่งมีครับแล้วมีโอกาสไหลไปถึง 2-0 3-0 ได้ด้วยนะ2ลูก3ลูกต้องมีนะครับสำหรับสเปอร์คู่ที่2เฮียฝากไว้ที่ท็อตแนมสเปอร์ทีมเยือนครับไปดูคู่ที่3ครับคู่ที่3นะครับว่ากันด้วยคู่ของไบรตันพบกับเชลซีนะครับคู่นี้เตะตอน3ทุ่มตรงนะครับเช่นเดียวกับคู่บอร์นมัธกับสเปอร์นะครับไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมเล็กน้อยครับ ไบรตันนะครับเจ้าบ้านเล่น 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูยังใช้โรเบิร์ตซานเชสนะครับขยับมาที่กองหลัง 3 คนนั้นใช้อดัมเว็บสเตอร์ยืนกับลูอิสดังนะครับแล้วก็เปวิสเอตูปิยาน ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์ครับริมเส้นฝั่งขวานะครับใช้ทาริกแลมตีนะครับหนุ่มในขณะที่มิดฟิลด์ตัวกลาง2คนนั้นใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับยืนกับมอยเซสไซเชโดในขณะที่ทางด้านซ้ายนะครับเป็นเรโดทอซานะครับผมตัวหลักเลยทีเดียวนะเกมรุก3คนนะครับมิดฟิลด์นะครับตัวรุก2คนใช้โซโลมอนมาร์ชครับยืนกับปัสการโกลัสในขณะที่หน้าเป้ายังเป็นแดนนี่เวลเบกอยู่นะครับ ไปดูเชลซีกันบ้างครับเชลซี 3-4-2-1 ของเชลซีครับประตูยังใช้เกป้าอยู่นะครับผมเกป้าอาริซาบาลาก้านะครับผมตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ ขึ้นมาที่กองหลัง3คนครับทางด้านของเทโวชาโลบานะครับยืนกับติอาโกซิลวานะครับและอีกคนเป็นมาร์กูกูเลยา ไปดูที่แผงมิดฟิลด์กันครับริมเส้นฝั่งขวานะครับยังใช้เซซ่าอัสปิลิโกเอต้านะครับขยับขึ้นมาเล่นริมเส้นทางด้านฝั่งขวานะครับในขณะที่มิดฟิลด์คู่กลางนั้นมาเตโอโควาซิตนะครับผมก็ยังยืนกับจอร์จินโยในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นเบนชิดเวล ไปดูเกมรุกกันบ้างครับมิดฟิลด์ตัวรุก2คนเมสันเมาส์นะครับยืนกับลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมคู่นี้สามารถดึงไปเล่นทางด้านริมเส้นซ้ายขวาด้วยนะในขณะที่หน้าเป้ายังใช้คายฮาเวตอยู่นะครับผม ก็ถือว่า full team นะครับไปดู6เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมมาสักเล็กน้อยแล้วกันครับว่าฟอร์มหลังๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ6เกมหลังสุดของไบรตันเจ้าบ้านเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้3นะครับผมในขณะที่6เกมหลังของเชลซีเนี่ยชนะ4เสมอ2นะไม่เพลี่ยงพล้ำให้กับทีมใดเลยนะครับก็ถือว่า เชลซีฟอร์มค่อนข้างคงเส้นคงวาเลยทีเดียวนะครับเล่นล่าสุดเนี่ยไปเล่นแชมเปี้ยนลีกมาก็ชนะมาได้นะครับผมอ่ะคู่นี้ใน6เกมหลังสุดที่พบเจอกันเนี่ยถือว่าสถิติน่าสนใจนะกินกันยากเหลือเกินนะครับกินกันยากมากๆเลยครับ6เกมหลังสุดเนี่ยเสมอกันถึง5เกมนะโอ้โหเชลซีก็ไม่ได้บุกมาทำผลงานดีสักที่นี่สักเท่าไหร่นะครับในขณะที่ไบรตันก็กินเชลซีไม่ได้ครับ6เกมหลังเนี่ย เจอกันมาเนี่ย เสมอ5เกมนะครับแล้วเชลซีบุกมาชนะได้1เกมนะครับตอนปี 2020 นะครับก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับผมในฟอร์มที่พบเจอกันมานะ ไปดูตารางคะแนนทั้งของทีมเล็กน้อยครับเหมือนที่แจ้งไปนะครับเชลซีตอนปัจจุบันอยู่อันดับ5นะครับในขณะที่ไบรตันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับอยู่อันดับ9ตารางนะครับเล่นมา11เกมเนี่ยมี15คะแนนก็ถือว่ากลางๆนะเหนียวแน่นพอใช้ได้นะครับผมไบรตันเพราะตอนนี้ถีบตัวเองมาเป็นทีมระดับกลางๆของตารางของพรีเมียร์ลีกได้นะครับก็ถือว่าน่าภาคภูมิใจนะครับทีมลูกทีมของทางด้านโรเบโตเลเดอเซอร์บี้นะครับผมก็ทำเหนียวแน่นขึ้นมานะครับแฮนดิแคปคู่นี้ เสมอเสมอนะครับผมโอ้โหแฮนดิแคปเปิดมาได้ค่อนข้างแปลกใจเลยทีเดียวครับเพราะว่าเชลซีฟอร์มหลังๆดีกว่าเยอะเลยนะครับและเปิดมาราคาเสมออย่างนี้เราก็ต้องเทไปทางเชลซีกันทีครับเราจะเลือกไบรตันได้ยังไงถูกไหมครับแต่ว่าอาจจะมีปอบ้างนะอยู่ราคาที่เพื่อนๆเลือกแทงนะปัจจุบันนะครับเพราะเพื่อนๆอาจจะเจอเชลซีปอหรือไม่แต่ว่าเฮียขอมองงี้ครับโดยฟอร์มปัจจุบันนะครับ จะเสมอหรือว่าจะเชลซีปอก็ต้องอยู่เชลซีแล้วครับตอนนี้ตรงข้ามเชลซีไม่ได้เลยครับเชลซียังต้องทำอันดับคะแนนขึ้นไปเกาะหัวตารางอยู่นะครับและก็ฟอร์มการเล่นปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับเชลซีก็ยังมองว่าคู่นี้เชลซีมีโอกาสบุกมาชนะไบรตันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจะแฮนดิแคปเสมอเลยแฮนดิแคปปอเนี่ยยังไงกันแล้วแต่เป็นของเชลซีได้นะครับเชลซีบุกมาชนะได้คู่นี้เฮียมองมันเป็นทีเด็ดได้เลยแล้วกันนะครับเชลซีบุกมาชนะไบรตันได้แน่นอนนะครับ ไปดูคู่สุดท้ายค่ำคืนนี้ครับคู่สุดท้ายนะครับเฮียเลือกมาที่คู่ของลิเวอร์พูลพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ตอน 1:45 นะครับตอนดึกเลยนะไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมเล็กน้อยครับไปดู line up ลิเวอร์พูลสักเล็กน้อยครับลิเวอร์พูลนะครับเล่น 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูยังใช้อลิซองเบเกอร์อยู่นะครับในขณะที่กองหลัง4คนนั้นก็ยังเป็นตัวหลักตัวเดิมๆนะครับ line up ไม่มีเปลี่ยนนะครับแบ็คขวาใช้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนอยู่นะครับในขณะที่เซนเตอร์2คนโจโกเมสยืนกับเฟอร์กิลฟานไดนะครับในขณะที่นั่นแบ็กซ้ายก็ยังเป็นแอดูโรเบอร์สัน ขึ้นมาที่มิดฟิลด์นะครับคุมจังหวะเกม2คนนะครับเทียโกอัลคันทาร่านะครับยืนกับฟาบินโยในขณะที่เกมลุกน่าสนใจมากๆครับเกมลุกน่าสนใจมากๆใช้ทางด้านของ ฟาเบียนคาวาโยนะครับผมยืนริมเส้นนะครับแล้วก็โมซาร่านะครับยืนริมเส้นเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ตัวลุกเนี่ย อาจจะถอยโรเบโตเฟอร์มาโนนะครับมายืนหน้าต่ำนะมายืน playmaker นะครับเพราะว่าหน้าเป้านะตอนนี้ดาวินนูเยสนะครับนึกว่าฟอร์มดีแล้วครับก็เริ่มกลับมาแล้วนะก็เริ่มยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับทางด้านของดาวินนูเยสก็ฝากฝีฝากไข้พอได้ครับให้ไปยืนหน้าเป้านะครับในขณะที่ให้ถอยทางด้านของเฟอร์มาโนนะมายืนตัวปั้นตัวคุมเกมนะไปดูลีดส์กันบ้างครับลีด 4-2-3-1 ของลีดเนี่ยผู้รักษาประตูใช้อารันเมซิเย่อยู่นะครับผมในขณะที่กองหลัง4คนนั้นลุคไอลิงยืนทางด้านแบ็คขวาเซนเตอร์2คนใช้โรบินคอชครับเล่นกับเลียมคูเปอร์ในขณะที่แบ็กซ้ายเป็นปาสการสตรานะครับผม ขยับขึ้นมาที่มิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์มีมาร์คโลค่านะครับยืนของด้านของแซมกรีนวูดนะครับ ขึ้นไปที่ตัวลุกกันครับตัวลุกยังใช้หลุยส์ซินิสเตอร่านะครับเล่นกับทางด้านของเบรเดนแอรอนสันและก็แจ็คแฮร์ริสันในขณะที่หน้าเป้านะครับใช้ทางด้านของโรดิโกโมริโนนะครับผม ไปดู6เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลครับ6เกมหลังสุดลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ4แพ้2นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ฟอร์มการเล่นก็ถือว่า น่าจะกลับมาเล็กๆนะในอันลีกเนี่ยก็ไต่มาอยู่อันดับ8ของตารางได้แล้วนะครับแต่ว่าไปดูฟอร์มการเล่นของลีดเนี่ยครับลีดเนี่ยย่ำแย่เต็มทีนะครับ6เกมหลังเนี่ยเสมอ1เองนะและแพ้ถึง5นะครับในขณะที่ ถ้านับกันหลังๆเลยแหละ4เกมหลังสุดเนี่ยเขาแพ้รวดนะครับโอ้โห ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับลูกทีมของเจสซี่เมอร์สนะครับผม ก็ต้องฟื้นกลับมาได้แล้วนะครับผมเพราะว่าอันดับตารางคะแนนเนี่ยถอยไปอยู่อันดับ18ของตารางแล้วนะครับ ไปดู6เกมหลังที่พบกันมาแล้วบ้างแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ6เกมหลังที่พบกันมาเนี่ยลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลชนะได้ถึง5เกมนะครับแล้วก็เสมอกันมา1เกมนะครับไม่เคยเพลี่ยงพล้ำให้กับทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดเลยนะก็ล่าสุดเนี่ยเจอกันมานะครับเมื่อตอนฤดูกาลที่แล้วนะครับในเกมในบ้านนี้นะครับเกมในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับ 6-0 เลยทีเดียวครับลิเวอร์พูลเปิดรังถล่มชนะลีดส์มานะครับผมโอ้โหก็ถือว่าดีกว่าเยอะลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะนะครับทั้งฟอร์มการเล่น ทั้งตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ทั้งฟอร์มปัจจุบันนะครับผมก็ถือว่าดีกว่าเยอะเลยครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับคู่นี้จะออกมายังไงแล้วกันนะครับผมไปดูแฮนดิแคปมาสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับแฮนดิแคปคู่เนี้ยลิเวอร์พูลมาที่ลูกครึ่งควบ2เลยนะกันนะครับก็ถือว่ามาสูงนะครับแต่ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรครับจากราคาปัจจุบันนี้นะครับฟอร์มการเล่นปัจจุบันด้วยนะครับผมลูกครึ่งควบ2ใส่ลีดส์ทีมเยือนนะครับเฮียก็ยังมองอย่างนี้แล้วกันนะครับคู่นี้ยังไงก็แล้วแต่ก็ตรงข้ามลิเวอร์พูลไม่ได้แล้วครับเพราะว่าให้ไปลองลีดเนี่ยเลือกไม่ลงจริงๆแล้วครับ ยังไงก็แล้วแต่ต้องอยู่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ2ลูกก็น่าจะมีแน่นอนครับแต่ยังมั่นใจว่าลิเวอร์พูลฟอร์มปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับ เฮียมองว่าน่าจะไหลด้วยนะ น่าจะไหลด้วยนะ มีโอกาสไหลค่อนข้างสูงครับเพราะหน้ากองหน้านี่ค่อนข้างยิงระเบิดเถิดเทิงแล้วด้วยนะครับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบุกไปเยือนอาแจ็กซ์ก็พบทีมที่แข็งแกร่งนะก็ยังชนะอาแจ็กซ์มาได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเฮียมองว่าเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมเจ้าบ้านถล่มชนะได้แน่นอนครับแล้วก็มองว่าเป็นทีเด็ดได้เช่นเดียวกันนะคู่นี้ลิเวอร์พูลผ่านได้ไม่ยากครับแล้วก็ถล่มชนะแฮนดิแคปได้แน่นอนครับผมอ่ะสรุปกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ4คู่วันนี้ที่เฮียเลือกมานะครับผมมีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างไปสรุปกันสักหน่อยแล้วกันนะครับคู่แรกครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ตอน 6:30 นนะครับแมนซิตี้ ทีมเยือนนะครับผมอันดับ2บุกมาต่อเลสเตอร์นะครับทีมอันดับ17ถึงลูกครึ่งนะก็ยังมองแมนซิตี้ครับถล่มชนะได้แน่นอนก็ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ร้อนแรงกว่าเยอะนะครับคู่ที่2เนี่ยบอร์นมัธพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้ตอน3ทุ่มตรงนะครับคู่นี้สเปอร์ต่อครึ่งควบลูกฝากไปที่สเปอร์ทีมเยือนครับบุกไปชนะได้แน่นอนครับ คู่ที่3นั้นไบรตันพบกับเชลซีนะครับคู่นี้ตอน3ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับไบรตันอันดับ9พบกับเชลซีอันดับ5คู่นี้ราคาเสมอเสมอนะครับโอ้โหราคาค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าเสมอเสมอแบบนี้เชลซีไม่แพ้แน่นอนครับส่วนคู่สุดท้ายนะคู่ดึกนะครับ 1:45 นนะครับลิเวอร์พูลพบกับลีดส์นะครับคู่นี้ฝากไปที่ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบ2นะครับลิเวอร์พูลถล่มชนะได้แน่นอนนะครับขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามกันครับสำหรับเฮียหมาพาล้มโต๊ะนะครับในทุกๆวันนะครับเฮียจะมีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆติดตามนะครับรับรองจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับเฮียหมาพาล้มโต๊ะนะครับและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Wow.